ใครที่ชอบกินต้มจืดหัวไชเท้าบ่อยๆ ควรรู้ ส่งผลต่อร่างกายแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สุดติ่งก็มีประโยชน์ดีๆจากอาหารมาบอกต่อให้ได้ทราบกันค่ะ วันนี้ขอเป็นเมนูต้มจืดหัวไชเท้าละกัน สำหรับท่านใดที่ชอบกินต้มจืดหัวไชเท้าบ่อยๆ ซดน้ำซุปร้อนๆ พร้อมกับข้าวสวยสักจาน ช่างเป็นเมนูที่อร่อยและอิ่มท้องได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ และที่สำคัญหัวไชเท้ายังเป็นสมุนไพรชั้นดีต่อสุขภาพ แถมยังมีราคาที่ไม่แพง สามารถหาซื้อได้ง่าย มีให้กินทุกฤดูกาล ดังนั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากินหัวไชเท้าบ่อยๆ จะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง 1. กินแล้วช่วยให้หุ่นสวย เพราะหัวไชเท้าจัดว่าเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำมากๆ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ในปริมาณมาก ทุกครั้งที่กินอาหารเมนูใดก็ตามที่มีหัวไชเท้าเป็นส่วนประกอบ ก็จะทำให้กินแล้วรู้สึกอิ่มไว ไฟเบอร์ที่อยู่ในหัวไชเท้า ก็จะทำหน้าที่ช่วยให้กระบวนการขับถ่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทั้งช่วยดีท็อกผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ ส่งผลทำให้ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีมากขึ้น ดังนั้นการกินหัวไชเท้า จึงส่งผลทำให้การควบคุมน้ำหนักมีประสิทธิภาพ ยิ่งถ้าหากท่านใดที่ต้องการลดน้ำหนัก เมนูต้มจืดหัวไชเท้า เป็นเมนูที่ต้องกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ 2. ช่วยบำรุงผิว หัวไชเท้าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยในการกระจายสิ่งหมักหมมที่อยู่ในร่างกายของคนเราได้เป็นอย่างดี อีกทั้งไฟเบอร์ที่อยู่ในหัวไชเท้า ยังทำหน้าที่ช่วยชำระล้างผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ได้อีกด้วย และไม่เพียงเท่านั้น หัวไชเท้ายังเป็นผักที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างมากอีกต่างหาก รวมไปถึงยังมีวิตามิน B วิตามิน C ฟอสฟอรัส และสังกะสีรวมอยู่ด้วย ซึ่งจัดว่าสารอาหารเหล่านี้เป็นอาหารชั้นดีต่อเซลล์ผิวเลยล่ะ ดังนั้นการกินหัวไชเท้าบ่อยๆ ยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีความชุ่มชื้น และแลดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นอีกด้วยนะคะ 3. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพราะสืบเนื่องจากหัวไชเท้าเป็นผักที่มีวิตามินซีอยู่ในปริมาณหนึ่ง รวมไปถึงมีสารอาหารอื่นๆรวมอยู่ด้วยอีกมากมาย ดังนั้นการกินหัวไชเท้าจึงมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งถ้าหากท่านใดที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ่อยๆ นั่นก็มีสาเหตุที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานบกพร่อง ดังนั้นต้องหันมากินอาหารที่มีหัวไชเท้าเป็นส่วนประกอบให้ได้บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นกินต้มจืดหัวไชเท้า หรือจะเลือกซดน้ำซุปหัวไชเท้าร้อนๆ ก็จะช่วยให้มีภูมิคุ้มกันดีขึ้นได้แล้วล่ะค่ะ 4. ช่วยบำรุงปอด หัวไชเท้ามีฤทธิ์เป็นยาเย็น และมีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณของหัวไชเท้า จึงช่วยกระตุ้นให้การทำงานของปอดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หัวไชเท้าจึงจัดว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงปอด ช่วยแก้อาการไอเรื้อรัง ช่วยขับเสมหะ อีกทั้งไฟเบอร์ในหัวไชเท้า ยังทำหน้าที่ช่วยปรับสมดุลในระบบย่อยอาหาร กินหัวไชเท้าจึงช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย และรวมไปถึงช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าการกินหัวไชเท้าให้ได้บ่อยๆ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆ ด้านก็จริง แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินเช่นกันนะคะ นั่นก็คือไม่ควรกินหัวไชเท้าร่วมกับโสมและตังกุย เพราะอาจจะก่อให้เกิดการสะเทินฤทธิ์กันเองได้ เพราะเนื่องจากหัวไชเท้ามีรสเผ็ดร้อน และที่สำคัญผู้ป่วยไฮโปไทรอยด์ไม่ควรกินหัวไชเท้านะคะ เพราะหัวไชเท้าจะมีสารกอยโตรเจน ซึ่งเป็นตัวขัดขวางการจับไอโอดีนของต่อมไทรอยด์เพื่อสร้างฮอร์โมนไทรอกซิน ซึ่งจะทำให้เกิดคอหอยพอกนั่นเองค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ